สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงาน ผลประโยชน์ของคุณ รวมไปถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณจะต้องระวังตัวกับใครบางคนที่เข้ามานะสิ่งที่คุณจะต้องป้องกันผลประโยชน์ของคุณจากคนที่ สร้างภาพและ ไม่ได้เป็นหรือมีในแบบที่เขาอวดอ้าง นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังเพราะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนเหล่านั้น ส่วนในเรื่องการงาน ไพ่7ใบบนแถวแรกเนี่ย มันจะมีบางสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวกับ ข่าว ไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายที่กำลังจะเข้ามานะ ที่จะส่งผลหรือผลักดันให้คุณต้องออกจากจุดเดิม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรืออาจจะส่งผลกระทบให้คุณไปจนถึงในเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัย ที่คุณจะต้องมีการโยกย้ายเพื่อการเริ่มต้นใหม่ กรณีว่า ถ้าเกิดว่าคุณกำลังรอคอยคำตอบ ในเรื่องคดีความ หรือ สิ่งที่คุณ มีปัญหาในเรื่อง ที่คุณจะต้อง ใช้ทนายนะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ คิงถือดาบ แล้วไพ่ The Judgment เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณรอมานาน ไพ่ The Outcome เนี่ยก็เป็นไพ่10ถ้วย ก็หมายถึงสถานการณ์ที่คุณจะได้รับคำตอบ ที่น่าพอใจที่ เอื้อประโยชน์และส่งผลดีให้กับคุณนะ แล้ว ในเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในเรื่องที่ทำงาน ถ้าเกิดว่าคุณถูกใครเอาเปรียบหรือว่ากดดันนะมันก็เป็นสถานการณ์บังคับที่จะทำให้คุณเนี่ย ต้องลุกขึ้นมาสู้ออกจากตรงนี้ แล้วก็ ใช้ทนายเป็นคนกลางช่วย รับมือกับปัญหาให้กับคุณ เพราะว่ามันจะมี เรื่อง การถูกกลั่นแกล้ง ที่ไม่เป็นธรรมนะเพราะเป็นพลังงานของ ไพ่ควีนถือไม้เท้าแล้วก็เป็นไพ่ The Tower ส่วนกรณีบางคนถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ถูกกลั่นแกล้งแต่เป็น สถานการณ์ที่ว่าบริษัท ในที่ทำงานของคุณต้องปิดตัวลง อาจจะเจอกับปัญหาขาดทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาไปต่อไม่ได้เนี่ยนะ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจาก รัฐบาลนะอาจจะเป็นเงินช่วย แล้วก็ การที่คุณได้ออกจากงานเนี่ย คุณก็จะได้ โอกาสใหม่ๆนะได้เริ่มต้นในที่ทำงานแห่งใหม่ในสังคมแห่งใหม่ ก็ มันก็อาจจะเป็นทั้งสถานการณ์ที่บังคับ ที่ว่าไม่มีใครเขาจงใจกลั่นแกล้งคุณนะเพราะว่า The Fool บวกกับไพ่ The Chariot เนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องออกจากจุดเดิมจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณตกงานคุณจะต้อง ย้ายกลับบ้านนะเพราะว่าไพ่10ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ The Outcome ถ้าคุณประสบปัญหาความเดือดร้อนคุณต้องการ ขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงหรือว่า คนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ให้คุณลองขอดูลองถามไถ่ดูเพราะว่า คนเหล่านั้นน่ะเขา ยินดีแล้วก็ดีใจที่เห็นคุณกลับมาบ้านนะเพราะว่าคุณเนี่ย อาจจะย้ายออกไปนานเลยล่ะกรณีว่าคุณทำงานต่างรัฐหรือว่าต่างจังหวัดนะไม่ได้มีโอกาส กลับมาเจอกับครอบครัวอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ว่าไพ่ The Tower เนี่ย ก็อย่างที่บอกก็จะเป็นทั้ง สิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีในเวลาเดียวกันสถานการณ์มันจะบังคับอะนะ ว่าให้คุณต้องออกจากจุดเดิมมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแต่ว่าไพ่ The Outcome เป็นไพ่10ถ้วย ก็ขอให้คุณมั่นใจกับ สถานการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับคุณแหละ สำหรับ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วไพ่7ใบแถวล่างเนี่ยนะเราจะมาพูดกันถึงในเรื่อง ของความสัมพันธ์ กรณีว่า คุณเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ยคุณอาจจะ มีใครบางคนเข้ามาหรือไม่งั้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณเองอะ ที่คาดหวัง อะไรบางสิ่งกับ ใครบางคน อย่างเช่นในเรื่องผลประโยชน์นะเพราะว่ามันเป็นไพ่ หนึ่งเหรียญ แล้ว สิ่งที่บ่งบอกว่า ใครบางคนเนี่ยจะต้องปกป้องผลประโยชน์ของตน เพราะมีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ที่เป็นพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย เขามองหา shortcut เขามองหาสิ่งที่เขา จะได้นะในเรื่องผลประโยชน์ เป็นการที่ว่าเหมือนกับว่าจับเสือมือเปล่าอะนะ กับ แล้วเอาเปรียบในความจริงใจในความสัมพันธ์ กับใครบางคน ทีนี้คุณก็ต้องมาดูแหละว่า คุณจะเป็นฝ่ายถูกกระทำหรือว่าคุณมีความคิดที่จะทำอย่างนี้กับ ใครบางคนอยู่ นะเพราะว่า สถานภาพแล้วก็ตัวตนของคนคนนั้นนะ เป็นพลังงานของ เด็กถือถ้วย แล้วก็เป็น ไพ่หกไม้เท้า แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบ ฉะนั้นเนี่ย ใครบางคนเนี่ย อาจจะสร้างภาพ แล้วก็ อาจจะให้ข้อเสนอหรือว่า เข้าไปจีบอีกฝ่ายหนึ่ง แล้ว ทำเป็นเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ย ให้ความช่วยเหลือหรือว่าให้โอกาสกับคนคนนั้นนะในเรื่องความสัมพันธ์ แต่ทีนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำเป็นเหมือนกับว่า เข้ามาช่วยเหลือหรือว่ายื่นข้อเสนอให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ ไม่มีอะไรนะไม่เป็นโล่ไม่เป็นพาย ตัวเองยังจะเอาไม่รอด แต่ว่าในเหตุการณ์เนี้ยเขามีการสร้างภาพ เพื่อ ให้ตัวเองเนี่ยดูดีหรือได้รับการสนใจ ทีนี้ ในเหตุการณ์นี้ กรณีว่า ถ้าเกิดว่าคุณเกิดไปคบกับใครอยู่ในช่วงเวลานี้ แล้วถ้าเกิดว่าเขาชวนคุณที่ว่าย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันนะเหมือนกับว่า ทำให้คุณเห็นอะว่า เขาจริงใจในความสัมพันธ์นี้นะต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตด้วยกัน แล้ว ถ้าสิ่งที่คุณคาดหวังอะนะ ว่าคนคนนี้จะให้ สิ่งที่เขาพูดอะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทอง ในเรื่อง พาคุณเข้าบ้านหรือว่าย้ายไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือประมาณว่าเขาพยายามที่จะ ทำให้คุณเห็นน่ะ ว่า เขาจริงใจในความสัมพันธ์แต่ทีนี้ ไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณจะต้องระวัง เพราะว่า สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะเป็นไพ่หนึ่งดาบ บวกกับไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยหมายถึงใครบางคนน่ะ กำลัง เหมือนกับว่า เสียสติอะนะ หรือว่า กำลังถูกหลอกถูก ชักจูงชักชวนนะกับข้อเสนอที่มีเข้ามาแต่ว่า ไอ้ข้อเสนออันเนี้ยมันมีบางสิ่งที่เป็นอันตรายมันมีบางสิ่งที่เคลือบแฝงนะหรือว่า มีเจตนาร้ายจากคนที่กำลังจะเข้ามานะกรณีนี้ ก็บอกให้คุณรู้เลยว่าไพ่สี่เหรียญเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่ถ้าคุณรู้ตัวว่าตอนนี้มีใครเข้ามาจีบ คุณจะต้อง รักษาผลประโยชน์ของคุณให้ดีรักษา ตัวคุณนะเพราะว่านั่นคือสิ่งที่มีค่านะไอ้การที่คุณเห็นเหรียญเนี่ยถ้าเกิดว่า บางคนเขาทายเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอ้ยคนนู้นคนนี้จะเอาทรัพย์สินเงินทองมาให้คุณโชคลาภอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันมีไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบ ก็เป็นสิ่งที่ คุณจะต้องระวังด้านมืดหรือว่าด้าน จุดอ่อนของเงินน่ะที่เหมือนกับว่าเขาจะเอามาเป็นตัวล่อ มาเป็นตัว ดึงให้คุณน่ะไปติดกับดักในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ คุณจะได้รู้คำตอบหลังจากที่คุณได้คบกับคนคนนี้คุณจะรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขามโนขึ้นนะเพราะว่ามันเป็นไพ่เจ็ดเหรียญไง เขาทำให้คุณน่ะเหมือนกับว่า ฝันกลางวันน่ะนะแล้วคุณก็ หลงคล้อยตามนะ กับสิ่งที่เขาพูด ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปใช้ชีวิตร่วมกับเขาคุณจะรู้แหละว่าคนคนนี้โกหกทั้งเพ แล้วสุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์อ่ะมันก็จะไปไม่รอด แล้วกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณ เคยมีแฟนแล้วคุณอาจจะแยกกันอยู่ไม่ว่าจะหย่าหรือไม่หย่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเพราะว่าเป็น พลังงานของไพ่หนึ่งเหรียญด้วย ก็หมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีคนที่เคย เลิกลากันไปเนี่ย มีโอกาสที่จะย้อนกลับมาเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่หกไม้เท้าแล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยเขาจะกลับมาทำดีกับคุณ นะทำเอาอกเอาใจคุณแล้วก็บอกกับคุณว่าเนี่ย เขาสำนึกได้แล้วนะเขาขอแก้ตัว ขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็บอกให้คุณรู้ไว้เลยว่า ถ้าที่ผ่านมาน่ะ พฤติกรรมของเขาเป็นยังไง การที่เขามาทำดีกับคุณนะก็เพื่อ หวัง บางสิ่ง หวังผลประโยชน์จากคุณ แล้วก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขาไปไม่รอด ทีนี้ก็อยู่ที่คุณน่ะ จะตัดสินใจยังไง นะ คุณจะให้โอกาสกับคนคนนี้ไหม เพราะว่า ไพ่ The Outcome อะนะ เป็นไพ่ The Lover คุณมีสิทธิ์ คุณมีโอกาสที่จะ เลือกตัดสินใจ นะ อย่าปล่อยให้คนคนนี้ กลับเข้ามา คือทำให้คุณอะเสียเวลาแล้วคุณก็รู้แหละว่า คนคนนี้เป็นยังไง ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณ กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจ เพราะว่าเป็นไพ่ดาบ แล้วก็ คุณกำลังคิดว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ คุณจะให้โอกาสเขาไหม เพราะว่าเป็นไพ่ The Lover คุณควรจะไปต่อดีไหม ในเมื่อตอนนี้เขากลับมาแล้ว เขา สำนึกได้ ก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่วิจารณญาณของคุณ แต่สิ่งที่ผู้จัดแปลจากไพ่เนี่ยนะ เขาก็ยังไม่เป็นโลไม่เป็นพาย แล้วสิ่งที่เขา พูดกับคุณบอกกับคุณในเรื่องสถานะ ความเป็นอยู่หรือว่าเจตนาของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่จริง นะ คุณจะ ถูกหลอกถูกเอาเปรียบในความจริงใจเหมือนเดิม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่การตัดสินใจของคุณ ผู้จัดก็ทำนายไปตาม ไพ่นะ ตามหน้าไพ่ด้วยความสัตย์จริง ไม่ได้ต่อต้านใคร ไม่ได้มีอคติกับใคร เพราะว่าไพ่สี่เหรียญ นะ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ปกป้องผลประโยชน์ของคุณ อย่าหลงเชื่อ อย่าคล้อยตาม อย่าปล่อยให้ไอ้ ความสัมพันธ์เดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆ ของใครบางคนที่เขา เคยอยู่กับคุณนะ แล้วก็จากคุณไป คุณให้โอกาสเขาแล้วในเวลาที่อยู่ด้วยกัน ตอนนั้นน่ะ ถ้าเขาไม่ทำนะ การกลับมาของเขาน่ะนะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับมาสร้างสรรค์อะไรให้มันดีหรอก เขาไปไม่รอด ก็ขึ้นอยู่กับที่การตัดสินใจของคุณเลย ก็ขอให้คุณโชคดี และมีสติกับทุกการตัดสินใจ และถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ